고요했던 나의 물결이 너로 인해 파도쳐
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็น vlog อันแรกเลยนะคะ ที่ตัดสินใจที่จะทำเพราะว่า เห็นคนอื่นทำแล้วมันน่ารักมาก <laughs> คือเห็นคนอื่นทำแล้วรู้สึกว่าแบบอุ้ยเขาน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยรู้สึกว่าเราอ่ะก็คือทำอยู่เฉยๆอ่ะ มันจะพูดว่าอะไร มันก็อยู่เฉยๆใช่เอ้าก็ถูกต้องก็ทำอยู่เฉยๆก็ต้องอยู่เฉยๆปะ <laughs> คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราทำแล้วเราก็อยู่ของเราเฉยๆเนี่ย มันก็เหงาๆแอบเหงานิดนึงเหงาไหมอะเหงาก็ได้เออนั่นแหละแต่ว่าก็เลยตัดสินใจว่าอยากจะลองมาแบบว่าถ่ายอะไรแบบนี้ดูอาจจะเป็นคลิปแรกแล้วก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะอันดับแรกเรามาเกริ่นกันก่อนเลยคือตรงนี้ <laughs> นี่คือ THE B VLOG ใช่ไหมคะก็คือประกอบไปด้วย เทแดนชันฮี ชันฮี ที่เป็นร่างน้องเพนกวินน้อยตรงนี้แล้วก็มีชันฮีชอบใบนี้มากเราชอบใบนี้มากๆๆๆเป็นการ์ดอีเวนต์ของอัลบั้ม Chase นะคะอันนี้ไม่แน่ใจของ Everline หรือเปล่าน่าจะใช่ตรงนี้มีบอกไหมไม่มีบอกอะไรเลยน่าจะเป็น Everline ใช่แหละ แล้วก็ <laughs> แอบมีน้องจามินแล้วก็แอบมีแบคฮยอนโผล่มานิดนึงนะคะคือไปเจอเพื่อนมาแล้วก็ตัดสินใจเอาสามใบนี้เนี่ยไปหาเพื่อนคือแบบพาเมนจากสามวงไปเลยปิ้งปองแล้วก็เลยยังไม่ได้เก็บก็คือวันนี้เราก็จะมาเก็บกันด้วยแต่ว่าตอนนี้แอบไปก่อนนะคะแล้วก็อันนี้คือการ์ดชันฮีที่เพิ่งจะได้มาคือคลิปนี้เนี่ยไม่มี unbox ใดๆทั้งสิ้นสักกล่องเดียวเพราะว่า unbox ไปหมดแล้วและไม่ได้ถ่ายด้วย ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ถ่ายตอน unbox ของใช่ไหม <laughs> แต่ว่านี่ก็จะเอาออกมาให้ดูกันแล้วกันเป็นการ์ดจากลาโปติเซลนะคะก็คือร้านห่อมาดีมากๆๆเดี๋ยวจะปุ๊ก ร้านเอาไว้ให้ที่มุมไหนปุ๊กปุ๊กสักมุมหนึ่ง นี่ ใส่ซองมาไว้ใส่ซองมา จึงๆนะคะแล้วเขาก็จะมีแบบว่าเป็นที่ใส่การ์ดแบบนี้มาให้ด้วยคือแยกมาแล้วก็ใส่เฟรมการ์ดมาให้ด้วยเลยขอบคุณมากนะคะ เก็บไว้ก่อนเนาะเก็บไว้ไหมเก็บไว้แล้วก็ <laughs> ใบนี้ก็คือเออใบนี้ก็เอาไปเจอเพื่อนมาเหมือนกันนะคะแล้วก็ใส่นี่เป็นเคสการ์ด ของซานริโอแต่ว่าจำชื่อแม่นๆไม่ได้ว่าชื่ออะไรเหมือนว่าชื่อจะอ่านยาก เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้แบบปุ๊บอีกรอบหนึ่ง <laughs> เอาออกมาก่อน ชื่อ อ้าว ออกมาเย่ ปิ๊งปองปิ๊งปอง วิ่งวิ่งด้วยมาวิ่งมาแวบเราจะแอบน้องเอาไว้ตรงนี้ก่อน แอบเอาไว้ด้วยกัน วันนี้เนี่ยกะว่าจะ เอาโพลารอยใช่ใช่ใช่เออกดอันนี้ น่ารักไหม เราชอบมากชอบมากเลยค่ะคือเราว่าน้องน่ารักมากเลยอันนี้น่ารักมากจริงๆนะเป็นของซานริโอ แล้วก็คือแบบว่าใส่กับการ์ดกลมการ์ดกลมที่เป็น เอ็ม ดี ของอันนี้คือของคริสต์มาสซี่ใช่ไหมอะน่าจะของคริสต์มาสซี่อะ <laughs> จำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยเป็น THE B เทือนค่ะแล้วก็คือแบบว่าชอบมากแล้วมันใส่ได้พอดีกะว่าจะอันนี้คือใส่ไปตรงๆเลยแล้วก็แอบกลัวเหมือนกันแล้วก็ต้องคอยแบบว่าบีบอย่างเงี้ยทุกคนแบบ บีบนิดนึงเพราะว่าเคยมีประสบการณ์แบบว่าบัตรแหละไม่ใช่การ์ดหรอกแต่ว่าเป็นบัตรแล้วคือเหมือนสีอะค่ะมันติดตรงแบบตรงเนี้ย ตรงตรงแบบว่าจุดๆๆของเคสจุดๆๆคืออะไรวันนี้นะคะเราก็จะเอา น้องโพลารอยด์ จึ๊บๆสามใบนี้เราจะมาเราจะมาดู แทแดนก็คือเราอ่ะมีเคสการ์ดที่แบบว่าเป็นแบบขุ่นอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้ใช้แล้วอะค่ะ เหมือนตอนเนี้ยไปใช้แบบที่เป็น top loader เป็นแผ่นแทนหรือไม่ก็เป็นอะคริลิกแล้วก็คือตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แบบนี้แล้วเพราะว่ามันขุ่นเกินไปแต่ว่าตัดสินใจที่อุ๊ย <laughs> ตัดสินใจที่จะเอามาลองใส่ โพลารอยด์แล้วเราก็จะมาแปะสติกเกอร์กันนี่คือยังไม่ได้ลองไซส์ยังไม่ได้แบบว่าอะไรมาก่อนเลยเราจะมาดูพร้อมๆกันนะคะว่าจะรอดหรือว่าจะร่วง นี่เดี๋ยวเราจะเอา เราจะหาเส้นๆในนี้แหละสักอันหนึ่งมาเปลี่ยนให้มันเป็นสีสีใหม่นะคะเรามาลองดูกันก่อนดีกว่าไหมว่ามันเข้าได้ หรือเปล่า เฮ้ยพอดีเลย ใช่ไหมอ่ะพอดีไหมพอดีเลยอ้ายเจ็บมือ <laughs> เอาไม่พอดีหรอใส่ได้ไหม อุ้ยใส่ได้พอดีเลยทุกคนแบบพอดีแบบพอดีเป๊ะคือถ้าการ์ดอะค่ะถ้าเกิดว่าใส่ไปอะไม่แน่ใจว่าถ้ามันใส่ซองใส่ไม่ได้ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดแบบว่าการ์ดแบบอย่างเงี้ยคือถ้าเราใส่ไปใช่ไหมมันเรารู้สึกเหมือนมันใหญ่กว่าหรือเปล่าหรือไม่งั้นนะมันจะพอดีแบบพอดีเป๊ะเกินไปจนกระทั่งเรากลัวว่าแบบตรงขอบขอบอะมันจะเป็นรอยหรืออะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราไม่กล้าไม่กล้าที่จะแบบว่าเอาการ์ดอะใส่ไปก่อนหน้านี้คือเราแบบตัดสินใจหนีบหนีบแบบว่าไม่แน่นแล้วก็คล้องอันนี้เอาตอนที่ใช้เคสการ์ดอันนี้นะคะแต่ตอนนี้ไม่ใช้แล้วเราก็จะเอามาใส่กับโพลารอยด์กันแทนนะ อันนี้เราจะติ้งต่างว่ามันแน่นได้ไหมปึ๊บปึ๊บ อันนี้ใส่ไปเลยได้เปล่า แกะออกก่อนแล้วกัน ทุกคนคือ รูปน่ารักมาก รูปน่ารักมากมากมากอันนี้เป็นรูปจากนิตยสารเห็นไหมอะเห็นไหม อันนี้เป็นรูปจากนิตยสารอะแล้วคือแบบรูปดีมาก รูปดีหลายรูปมากน้องชันฮีหล่อมากมากมากเลยครับ แบบว่าดูดี จริงๆแล้วชันฮีอะเป็นคนที่แบบว่า ถ่ายรูปเก่ง ถ่ายรูปแบบเซลฟี่ตัวเองก็เก่ง คือเหมือนแบบเป็นคนรู้มุมตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วคือเอาจริงๆแล้วเวลาถ่ายแบบอะก็ดีนะ คือ inner ดี แล้วก็แบบว่าเข้าเข้ากับแบบคอนเซปต์ ที่แต่ละที่เขาก็แบบกำหนดให้น้องมาอะไรอย่างเงี้ย เก่งนะตัวแค่นี้ตัวแค่นี้ <laughs> แสดงได้มาแล้วค่ะทุกคนสามอันชึ้งชึ้งชึ้งแบบนี้ แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะว่าเราจะมาทำการแปะสติกเกอร์น้องกันเลยนะครับ เอามาก่อน เขาแอบรอนะคะทีนี้ หล่อไม่เบา รอแบบแอคแบบแอคหนักๆ <laughs> เราจะอันนี้คือกล่องที่เราลืมพูดเลยอันนี้คือกล่องที่เราใส่สติกเกอร์ที่เพิ่งซื้อมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วทั้งหมดนะคะ ก็คือเราก็จะเอาสติกเกอร์พวกนี้แหละ อ้าวมีสติกเกอร์เก่าด้วย ไม่เนียนแล้วทุกคนขอโทษ <laughs> เอาจะเราจะเอาสติกเกอร์ที่อยู่ในกล่องนี้แหละ โอเค คือมันมีสติกเกอร์ที่อยู่ข้างนอกด้วย แต่ว่าเราตัดสินใจที่เราแค่นี้มาใช้นะคะ เพราะว่าค่ะอันข้างนอกก็คือเก็บไว้ก่อนอย่างขี้เกียจแกะไม่อยากแกะตอนนี้ เราจะมาเริ่มที่รูปไหนกันดีทุกคน นับหนึ่งถึงสิบแล้วกันนะ เราจะใช้การนับหนึ่งถึงสิบในการเลือก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบรูปนี้ แสดงนี่คือรูปที่ถูกเลือกเป็นรูปแรก น้องน่าดูเป็นแบบว่า สีเหลืองๆเนาะ เราจะใช้สติกเกอร์อุ้ยมันยากจัง อันนี้ก็น่ารักอะ อันนี้ก็น่ารัก ทุกคนเราเลือกไม่ได้ เรา เราเลือกไม่ได้ว่าเราควรจะใช้สติกเกอร์ไหนดี งั้นเราก็จะ ใช้มันให้หมดนี่เลยแล้วกัน เหมือนใกล้จะเสร็จ ใกล้หรือเปล่า หรือเปล่า เสร็จไปอีกหนึ่งอันแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วเนาะ ชื่อ ทำ sound effect ให้เองด้วย โฟกัสอยู่ใช่ไหมโฟกัสเด็เย่ต่อมานะคะ อันสุดท้าย อันสุดท้ายแล้ว ซึ่งรูปเนี้ยชอบมากชอบมากมากมากคือชอบเวลาน้องทำท่าแบบเมียวอย่างเงี้ยเพราะว่าน้องเป็นน้องเป็นแมวชาลีเป็นแมวแมว แต่ปัญหาก็คือเป็นสีดำน้องเป็นสีดำแล้วแบบว่าเรารู้สึกว่าสีดำคือสีที่ตกแต่งยาก และค่อนข้างจะ ท้าทายมากเลยทีเดียว เราจะทำยังไงกันดี เราไม่มีสติกเกอร์สีดำเลยนะถ้าจะไม่ผิดอ๋อมีมีอันนี้มาใช้ดีกว่าดีไหมทุกคน แต่ว่านี่น่ารักจริงๆเราเราชอบสติกเกอร์อ่าอันนี้มันขายมันขายให้เขาเลย เราชอบสติกเกอร์ของคุณ Little Note Paper มากแบบว่าเราไปเจอมาใน Daddy อะค่ะ Daddy ที่สยามแล้วก็คือแบบ ปิ้งรู้สึกว่ามันดีมาก แล้วก็ดีหลาย ๆ อันมากแล้วก็หลาย ๆ อันที่เอาออกมาใช้เมื่อกี้เนี้ยอยู่ไหนอะ มันมีอันที่เอาออกมาใช้ เมื่อกี้นี้ก็ของ Little Note Paper เหมือนกัน เอ้า นี่ไง <laughs> นี่ไง ใช่ ของคุณ Little Note Paper แล้วก็คือแบบมีอันที่ใช้หมดไปแล้วด้วย เยอะแยะเลย เราจะเอาสีดำอันนี้มาใช้กัน นะคะ เราจะใช้อันนี้อันเดียวหรอ ไม่ได้ มันใช้อันนี้อันเดียวไม่ได้ ดำม่วงเหรอทุกคน ดำม่วงไหม ไม่ม่วงสิ หรือว่าจะดำม่วง ดำม่วงก็น่ารักนะ อู้ แอบเครียด ม่วงไหนดี ม่วงนี้ ม่วงนี้ เราจะใช้ม่วงนี้กัน ดีไหม เอาออกมาดู อันนี้ของสติกเกอร์เรามี เราสั่ง สั่งจาก ใน Line Account มา ใน Line ของร้านเลยนะคะ แล้วก็มี มีม่วงนี้ ก็น่ารักเหมือนกันนะ แต่อันดับแรกเราจะเอานี้มาใช้กันก่อน เรารู้สึกว่าเนี้ยมันใช้ง่ายมาก อ่า <laughs> พูดแล้วสรุปพังเลย อันนี้ฮา เราอยากได้สติกเกอร์รูปเท้าแมวจังตอนเนี้ย แต่เราไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีเลย จริงๆหรอ จริงๆนะ ไม่มีสติกเนี่ย อันนี้คืออันที่ใช้จะหมดไปแล้ว ทุกคนเลยอยากได้สติกเกอร์รูปเท้าแมว มันไม่มีนะคะ ไม่มีแบบ จริงจัง เราจะใช้สติกเกอร์แค่ในกล่องนี้ เราจะไม่หันไปหยิบที่อื่น เพราะฉะนั้นเราก็จะอดใช้สติกเกอร์เท้าแมว <laughs> เมื่อกี้เราจะ ดำม่วงกันใช่ไหม แล้วเราก็มีม่วงนี้ด้วย นี่ ม่วงนี้ของ Rabbit Made Rabbit Made เรากดใน Shopee มา แล้วเราก็จะ เอาน้องคนนี้ไปไว้ข้างใน ปุ้งปุ้งแอบน่ารัก ปิ๊งปอง ยังไม่เสร็จ อันนี้ถือว่าเสร็จหรือยัง พอใจหรือยัง บางทีเราก็รู้สึกว่าเรา ไม่ได้แปะดีแบบว่า ไม่ได้แปะดีแบบที่ใครจะเห็นแล้วแบบว้าวหรือว่าแบบพอใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกคนบางคนที่แบบว่ากำลังหางานอดิเรกทำอยู่นะคะ แบบไม่รู้จะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างแบบช่วงเนี้ยคือเหมือนเรียนออนไลน์ใช่ไหม คือยังไม่ได้ไปมอเลย เรียนออนไลน์แล้วก็คือแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองสมาธิสั้นลงอะ ไม่ค่อยมีสมาธิแบบว่าจดจ่ออยู่กับอะไรนานๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็คือพอทำอันเนี้ยก็แอบรู้สึกว่า เอ้ย ตัวเองแบบ ยังมีสมาธิกับอะไรได้อยู่นะ อะไรอย่างงี้ แล้วมันก็เป็นการดึงสติตัวเองกลับมาได้ด้วยเหมือนกัน ก็รู้สึกว่า เย้ เรามีงานอดิเรกทำ แล้วก็ส่วนมากเนี่ย แปะให้คนอื่นจะสวยกว่าแปะให้ตัวเอง ทุกคนอันนี้เราไม่เคยเข้าใจเลย เรา มันเป็นแบบตลอดตลอดเลยว่าแบบเวลาครั้งไหนที่แปะแล้วตั้งใจที่มันจะ ตั้งใจที่แบบมันจะต้องเป็นของคนอื่นเนี่ย ไม่ใช่ของเราอะ ทุกคนทำไมมันถึงสวยกว่าเวลาเราแปะใช้เองอะ ทุกคน <laughs> ใครสามารถตอบคำถามนี้ได้บ้าง มันคือปัญหาโลกแตก ไม่ใช่ปัญหาโลกแตก มันคือ ปัญหาพิมพ์กูแตก ปัญหาพิมพ์กูแตกคืออะไร เย้ ทุกคนเรารู้ส สึกว่าเราโอเคแล้ว ทุกคนเรารู้สึกว่าเราพอใจแล้วกับอันนี้เราจะ เก็บของกันก่อน เออใช่ทุกคนแล้วเราก็จะบอกว่าสติกเกอร์เมื่อกี้นี้ที่เราพูดไปคือ คือมันเป็นสติกเกอร์คนไทยทั้งหมดนะคะ ที่เราพูดเพราะว่ามันหาซื้อง่าย แบบเราไปสยามบ่อย แล้วแค่ Daddy อะทุกคนเราเราสามารถพบอะไรพวกนี้ได้ Daddy นะคะ I found อะไรอย่างเงี้ย ปิดก่อนจึ๊ง ทีนี้เราจะมา เลือก อ่ะ เราจะมาเลือกสี ของสิ่งนี้กันนี่อันนี้แบบเป็นพวงเลย น่ารักอะแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ห้อยอะคริลิก ดีกว่า เฮ้ยอันนี้ห้อยนี้ดีกว่า สีเหลืองน่ารัก นี่ห้อยนี้เหรอ อันนี้จึ๊ง อันนี้ดีไหมอันนี้กันเนาะ นี่คือขั้นตอนที่ยากที่สุด ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันไหมแต่เรามีปัญหากับการแบบติดไอ้น้องไข่ปลา <laughs> น้องเรียกน้องด้วยนะ ปราณีกันด้วยนะคะ อุตส่าห์เรียกน้อง เย่ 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 หนึ่งอันปิงปองอ้าวลืมเก็บ แล้วก็อันที่สอง เฮ้ยเก่งจังชมตัวเอง จะเด่นทั้งสามอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จึ๊บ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 ในที่สุด เสร็จแล้ว อันนี้อันที่หนึ่ง น้องไข่ปลาสีชมพูค่ะ อันนี้อันที่สอง ไม่ใช่แต่อันนี้แต่อันแรก เป็นน้องไข่ปลาสีเหลือง แล้วก็แทนอันนี้ภูมิใจนำเสนอเสียดายไม่มีไข่ปลาสีดำ ชบิงเราชอบนี้จัง ชอบนี้ที่สุดเลย เย่ ไม่มีอะไรจะทำแล้วทุกคน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย